กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือ Yggdra Resonance ก็เป็นเกมแนว Turn-Based นะครับคุณภาพก็ค่อนข้างดูดีเลยนะครับสาวๆก็น่ารักนะฮะสำหรับวิธีการเล่นก็เป็น Turn-Based นะครับเลือกการ์ดครับท่านผู้ชมสามารถเลือกสาวๆมาได้ทั้งหมดห้าคนด้วยกันแล้วก็แต่ละคนจะมีการ์ดเป็นของตัวเองเลยถ้าเกิดเราใช้การ์ดคนไหนบ่อยๆเนี่ยก็จะมี skill ulti cutscene สวยๆออกมาให้ดูให้ชมกันด้วย ส่วนระบบการเล่นก็มีค่อนข้างหลากหลายครับ มีทั้ง arena เอย dungeon ฟาร์มทรัพยากรต่างๆ เอยรวมไปถึงโหมด idle นะครับแหมจะบอกว่าสมัยนี้นะครับ เกมไหนไม่มีโหมด idle เนี่ยเชยครับผม มีแทบทุกเกมเลย ส่วนสาวๆก็ตามที่เห็นนะครับ มีค่อนข้างหลากหลายสไตล์นะครับ สวยเซ็กซี่โลลินะครับ ออกแนว dark dark ทะมึนทึนอะไรเงี้ย ทรงโตทรงเล็กน่ารักมีหมดครับผม คือเดิมทีเกมนี้เนี่ยเคยเปิดให้บริการในต่างประเทศเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ แต่เวอร์ชันนั้นเนี่ยมันปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครคิดถึงเกมนี้เคยเล่นแล้วก็ตอนนี้มีเวอร์ชันญี่ปุ่นเท่านั้นครับ โอเค เริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการต่อสู้ก่อนนะครับ บริเวณด้านขวาล่างตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีหลาย dungeon เดี๋ยวค่อยว่ากันเราไปดู dungeon หลักก่อนกันแล้วกันเนาะซึ่งมันจะมีทั้งแบบง่ายแบบยากตอนนี้ผมเล่นถึงด่าน สี่ขีดห้า นะครับเมื่อเราเลือก dungeon นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันมีเรื่องของการใช้ตั๋ว skip ด้วยนะ คือกดปุ๊บมันก็จะผ่านด่านให้เลยฟาร์มทรัพยากรให้อัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าเราเคยผ่านด่านนั้นไปแล้วนะครับ โดยเงื่อนไขการผ่านด่านก็จะคล้ายๆกันหมดก็คือให้ผ่านด่านก็จะได้หนึ่งดาวแหละ แล้วก็ดาวที่สองนี่คือตายได้หนึ่งคนเกมนี้ตายได้หนึ่งคนนะ ถ้าเป็นเกมอื่นนี่คือห้ามตายสักคนใช่ไหมเกมนี้คือตายได้หนึ่งคนนะครับ แล้วก็เคลียร์ภายใน turn ที่กำหนด อย่างเช่นด่านนี้ก็คือสิบเอ็ด turn นั่นเองส่วนด้านขวาจะมีบอกครับว่าค่าพลังของทีมเรากับศัตรูเนี่ยต่างกันเท่าไหร่ของผมก็คือ สี่พัน กว่านะ ก็เยอะกว่าของบอสก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวไปทำการต่อสู้เลยที่ตัวนี้ครับก่อนจะลงไปต่อสู้เนี่ยเขาจะมีให้เราจัดทีมด้วยนะครับ ก็เวลาที่เราจะจัดทีมเนี่ยพิจารณาสองอย่าง อย่างแรกคือระบบธาตุดูด้านขวาบน แม้แดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะแดงนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีตัวของการยืนไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นการยืนแถวหลังยืนแถวกลางยืนแถวหน้าแล้วบางทีแต่ละตัวละครหรือแต่ละสายเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ยืนตำแหน่งเดียวกันอย่างเช่นพระอย่างเงี้ยก็มีทั้งยืนแถวหลังแล้วก็ยืนแถวกลางอะไรอย่างนี้ โดยท่านผู้ชมเนี่ยจะเลือกลงได้แค่ห้าตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็แล้วแต่เราอ่ะจะยืนยังไงก็ได้ ก็คือหน้าสองกลางหนึ่งหลังสองเงี้ยหลังสามแล้วก็กลางหนึ่งข้างหน้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำได้หมดขึ้นอยู่กับตัวละครที่ท่านผู้ชมปั้นนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราจัดเรียบร้อยแล้วก็กดด้านขวาล่างได้เลย สำหรับวิธีการเล่นนะครับก็มันจะมีให้เราเนี่ยบังคับทั้งหมดห้า action ด้วยกันพอดีเมื่อกี้ผมบังคับไปแล้วหนึ่ง action นะครับแล้วเราก็เลือกเลยครับว่าเราจะเอาตัวอะไรในการโจมตี แล้วก็ดูฝั่งศัตรูครับจะเห็นว่าไอ้กีวีเนี่ยมันจะโจมตีเยอะผมอาจจะเล็งหมายหัวมันไว้ก่อนก็ได้อ่าซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ตีแรงๆของผมเนี่ยลงไปตีก่อนนะครับโดยเฉพาะตีหมู่ก็จะมีสองตัวด้วยกันคือน้องนักเวทกับคนที่ถือเคียว แล้วเราก็เลือกการ์ดครับว่าเราจะเอาการ์ดอะไรนะครับส่วนด้านบนเนี่ยมันเหมือนเป็นพลังงานของตัวละครอะถ้าเกิดสะสมครบสามแต้มมันจะเรียกตัวของ ultimate มาได้งั้นก็คนนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะใช้ท่านี้ไปเลยครับก็เวลาจะใช้คือสไลด์ขึ้นมันจะมีบอกอาณาเขตเห็นไหมเออว่าท่านี้เนี่ยมันจะโดนกี่ตัวนู่นนั่นนี่นะครับ เนี่ยพอผมใช้ท่าเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะมี skill ulti โผล่ขึ้นมาเลยนะครับเราก็สามารถที่จะสไลด์นะครับเพื่อที่จะใช้ skill ulti ต่อได้ก็อย่างที่บอกคือสะสมครบสามแต้มอะเนาะก็จะมี skill ulti มาให้ใช้ครับ อารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่เหลือก็แล้วแต่เราแล้วว่าเราจะเล่นยังไงต่อเพราะว่ามันบังคับได้ turn ละห้า action นะฮะก็เดี๋ยวผมกางโล่ให้ตัวเองก่อนแล้วกันเออกดผิดการ์ดนี่นี่นี่เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเป็นคนรับตีนไงยืนหน้าสุดรับตีนเยอะนะครับคือมันไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆไปตีด้านหลังได้ยกเว้นบางตัวละครเท่านั้นที่จะไปตีได้เลยนะครับอันนี้ก็ต้องลองดูเนาะเห็นไหมมันไม่สามารถโดดไปตีด้านหลังได้นะครับก็ต้องเลือกครับว่าเราจะโจมตีแบบไหนผมชอบโจมตีหมู่ครับผมเอาตัวตีหมู่มาสองตัว โอเคแค่นี้แหละครับแล้วก็จะเป็นการสลับ turn กันถ้าเกิดท่านผู้ชมขี้เกียจเล่นเอง auto ก็มีตัว A ด้านขวาบนแล้วก็คูณเนี่ยมันคูณได้สูงสุดสามเท่าไงแต่ผมกลัวท่านผู้ชมดูไม่ทันก็เลยคูณสองก็พอ อ่ะมาดู turn นี้ผมทำอะไรต่อดีเดี๋ยวผมจะตีหมู่ไปต่อเลยก็แล้วกันนะครับท่านี้ท่านี้นี่ โอเคแต่ว่า skill ulti ยังไม่มาครับของน้องคนนี้ต้องรอเก็บเกรดให้ครบก่อนเนาะขาดไปอีกหนึ่งแต้มครับดูตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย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 ขาดไปอีกหนึ่งแต้มนะครับคือที่ผมบอกว่าสะสมครบสามแต้มอ่ะเหตุผลเป็นเพราะว่าคือตอนเริ่มเกมมาเนี่ยมันจะมีสองแต้มตั้งแต่แรกไงผมเลยพูดว่าสะสมสามแต้มโอเคไหมแต่ในความจริงอ่ะเราดูตรงหัวก็คือต้องสะสมให้ครบห้าแต้มในความเป็นจริงแล้วนะถ้าเกิดว่านับจากศูนย์อ่ะโอเคไหมเออเผื่อใครแบบว่าเอ้ยทำไมรอบนี้สามรอบนี้สี่รอบนี้ห้าอะไรเงี้ยคือให้ดูบนหัวตัวละครเป็นหลักเนาะ แล้วก็เออเดี๋ยวผมเอา assassin ไปโจมตีดีกว่านะ ไอตัวนี้เลยครับผม เดี๋ยวตีตัวหลังเลยเพราะว่าท่านี้มันตีตัวหลังได้
えい。
นี่แน่แตกป่ะไม่รู้ยังไม่แตกครับแต่ว่าตอนนี้ใช้ ulti ได้แล้วครับใส่ใครดีอะ ใส่ตัวนี้ไปก่อนแล้วกันให้ตายไปเลย
ブラッディリーパー。
Assassin งานดีมีคุณภาพเรียบร้อย ตีหมูหน่อยไหมตีหมูหน่อยไหมมีอีกไหมเนี่ยเออ ตัวหลังเกือบแตกครับผมแต่ติดพิษไงมีโอกาสแตกสูงนะฮะ แล้วก็เอ่อกางโล่หน่อยเหมือนเดิม <laughs> ตัวนี้กางโล่ไปเตรียมรับเท้าครับผม แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่ง action ครับโจมตีไปเลยแล้วกันด้านหน้าครับ
ごめんね。
อืมตีไม่ค่อยเข้าแฮะเพราะว่าผมเลือกผิดธาตุไงไอ้พวกนี้มันธาตุสีเขียวใช่ไหมธาตุไม้ผมควรจะเลือกไอ้พวกธาตุไฟไปโจมตีมากกว่า โอ้มันกางโล่เลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะตีหมู่ต่อ นี่ไงโอเคแตกไปสองครับทีนี้ skill ulti มาแล้วของเคียวแต่ว่าด่านนี้จะมีสอง wave หรือด้านซ้ายบนมันมีสอง wave ไงผมเลยคิดว่าตีไปทีละตัวแล้วกันเน้นตีให้แตกไปทีละตัวไป
どう？
ไป
スカーレットサイト。
โอเคยังคงไม่แตกอีกงั้นก็ตีหมู่ไปอีกรอบนึง โอเคตีไปตัวเดียวเรียบร้อยไหมยังไม่เรียบร้อยอีก เออกลายเป็น turn ของศัตรูซะแล้วครับมันจะไม่ผ่านสามดาวเพราะอย่างเงี้ยเสีย turn เยอะ ฮิวหน่อยดีกว่าไหมเออฮิวหน่อยดีกว่าเพราะว่าอีกตัวมันจะตายแล้วไงเสียดายฮิวหน่อย
守ります。
เออต้องเอา support มาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บเกรดคนไหนต่อนี่ละกันน้องเคียว
ごめんね。
เรียบร้อยครับ skill ulti น้องเคียวมาแล้วครับเอาล่ะขึ้น wave ที่สองครับ
モラムの殿を
มันมีตัวเล็กๆยืนอยู่ด้านหลังด้วยไม่มีปัญหาครับผม
喜ばせてあげなきゃ。マスター、フロストオルフの英語。
เดี๋ยวผมจะใช้ skill เลยกันแล้วกันนะครับ ulti ของน้องเคียวมา
さあ、宴を始めましょう。
เป็นไงครับ เอาวุมขึ้น weak ครับผมเกือบแตกด้านหลังไม่เป็นไรผมเอาต่อ เอาต่อเน้นมู
無駄です。
ยังไม่แตกอีกแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเอาท่าของน้องคนนี้ต่อน้องแว่นตีมูเหมือนกัน
カタストロフィー。
เน้นหมู่ไว้ก่อนเอาให้ข้างหลังแตกยังคงไม่แตกอีก เอ่อเอาไงต่อดีวะเนี่ยไอ้นี่ก็ตีเป้าหมายเดียวนี่ก็เป้าหมายเดียว เอาตัวหลังก่อนดีกว่าไหมเออเอาตัวหลังให้แตกก่อน
これなら
โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันจะโจมตีสองรอบครับผมว่าผมกางโล่หน่อยดีกว่า
頑張ります。
เพราะต้องรับตีนไง โอเคเปลี่ยน turn ครับบอสมา โอ้ยมันโจมตีสองรอบเนาะอุ้ยมันโดดไปตีข้างหลังหืมครึ่งหลอดครึ่ง weak ขึ้น weakness ด้วยนะครับแหมก็แพ้ทางเนาะเอาล่ะเดี๋ยวผมใช้ skill รัวๆเลยกันไอ้นี่มี skill กางโล่ไป
お守りします。
โอเค คือตัวนี้มันเป็นสองดาวไงมันเลยไม่มี cutscene นะมันจะมี cutscene แค่วันละครั้งเท่านั้นยกเว้นพวกสามดาวเนาะเอาล่ะงั้นเดี๋ยวผมก็ลุยรัวๆเลยแล้วกันครับใช้น้องที่
スカーレットサイト。ど
ถนัดเรื่องการโจมตีเป้าหมายเดียวครับ
う？
ถึงแม้ว่าจะแพ้ทางก็ไม่เป็นไร
ブラッディリーパー。
น่ารักให้อภัย <laughs> เออไหนๆก็พูดถึงเรื่อง auto แล้วนะถามว่า
宴を始めましょう。
auto ฉลาดมากไหมไม่ไม่ค่อยฉลาดนะมันใช้ค่อนข้างสเปซสปะเลยบางทีแบบว่าศัตรูอยู่ตัวเดียวก็ไปเน้นท่าหมู่อะไรเงี้ยศัตรูเลือดเหลือนิดเดียวก็ดันไปใช้ ulti ใส่อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เล่นเองดีที่สุดครับแนวนี้ส่วนรูปแบบการต่อสู้อื่นที่มันเปิดแล้วนะครับก็จะมีอันนี้ครับเป็นระบบ
無駄です。
idle ให้คิดง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับคือมันจะให้เราทำการจัดทีมอ่ะเราลองคลิกที่บริเวณบ้านนะครับแล้วเราก็สามารถจัดทีมได้ก็พยายามเอาตัวละครที่มันมีแต้มเยอะที่สุดเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพวกนี้คือมันแต้มเยอะไงถ้าเกิดว่าแต้มไม่เยอะก็ไม่ต้องเอาลงมานะถึงแม้ว่าบางตัวจะไม่ใช่ตัวที่เราปั้นก็ตามนะครับก็คือเอาแต้มเนี่ยเยอะที่สุดให้เป็นไปได้แล้วเดี๋ยวพอเราเลเวลสิบห้าเนี่ยมันก็จะเปิดทีมที่สองเวลสามสิบห้าก็เปิดทีมที่สามอะไรเงี้ยมันก็จะได้ passive income มากขึ้นทีนี้มันจะมีอีเวนต์อยู่ด้านขวาด้วยนะครับบางทีก็จะมีบอสมาให้สู้อะไรเงี้ยก็ลองเข้ามาต่อสู้ดูด้วยก็ได้นะครับมันจะได้รับรางวัลด้วยเห็นไหมดูด้านซ้าย อ่านั่นแหละอันนี้สู้ได้ก็สู้นะครับแล้วก็เวลาจะรับของก็คือด้านขวาบนนะครับมันจะมีปุ่มรับอยู่ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมปล่อยไว้นานแค่ไหนมันก็ได้รับรางวัลตามตามตามที่เราปล่อยไว้อะเนาะแต่ก็ไม่มั่นใจนะว่าเต็มกี่ชั่วโมงลองเช็คดูสิ ไม่มีบอกนะครับก็น่าจะประมาณสิบสองชั่วโมงแหละในเทียบกับมาตรฐานเกมอื่นนะนะ ส่วนอันต่อไปนะครับอันนี้เป็น dungeon ฟาร์มทรัพยากรนั่นเองครับก็จะมี dungeon ฟาร์มตัวขวดของ
ここは資源探索メニューよ。
อี เอ็กซ์ พี เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับอันนี้ก็อย่าลืมมาฟาร์มด้วยกันแล้วกันวันหนึ่งจะลงได้สามครั้งนะครับแล้วก็อันนี้เป็น
エルスと経験値ポーションを集めなければ。
arena นั่นเองนะครับก็แนะนำว่าให้จัดทีมป้องกันด้วยเผื่อเราได้ตัวละครที่ดีกว่ามาก็จัดตรงนี้นะครับแล้วก็รางวัลหรือว่าเหรียญตราเหรียญกิตติยศเนี่ยที่เราได้จากระบบเนี่ยมันจะผลิตทุกชั่วโมงนะนั่นหมายความว่าท่านผู้ชมก็ต้องไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆวิธีการดูก็ง่ายๆครับอันนี้คือจะเป็นค่าพลังของศัตรูนะครับแล้วถ้าเกิดเราชนะคนนี้เราจะได้กี่แต้มอันนี้ก็อย่าลืมมาเราสู้ด้วยกันแล้วกันนะครับวันหนึ่งเนี่ยมันจะลงได้ห้าครั้งนะดูด้านบนนี่ผมลงไปแล้วรอบหนึ่งส่วนถ้าเกิดอยากจะแลกเปลี่ยน item ก็คือด้านล่างตรงนี้ครับที่ร้านค้าเนาะก็ลองดูแล้วกันมีแต้มเยอะก็มาช้อปปิ้งได้ครับมีเศษของตัวละครขายด้วย ส่วนที่เหลือขอข้ามไปเลยกันแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่ามันยังไม่เปิดแล้วก็บางอันเนี่ยต้องผ่านด่านนู่นนะบทที่ เก้า บทที่ สิบเนี่ยผมไม่มีเวลาขนาดนั้นขอข้ามนะครับ โอเคนี่คือการต่อสู้นะครับ
こんにちは。
หลักๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปรับของฟรีเปิดกระป๋องกันดีกว่ามันมีรับหลายจุดมากครับเช่นตรงเนี้ยด้านขวา
お昼、もしよろしければ、商談所有のお店でいかがですか？お安くしておきますよ。
อ่า แล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็น Battle Pass อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ บางทีก็จะมีแบบรางวัลล็อกอง login อะไรเงี้ย รวมไปถึงคนที่เติมเงินอะไรเงี้ยนะ ก็จะมารุมมาตุ้มกันอยู่ที่ด้านซ้ายบริเวณนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตรงนี้ครับที่เป็น mission อันนี้คือจะเป็นพวกภารกิจประจำวันเออ achievement อะไรเงี้ย
ここで提示されたミッションをこなすことで、
ตรงนี้ก็จะรับได้เช่นเดียวกันรวมไปถึง Database นะครับ
お昼、
หรือว่าเป็นสารานุกรมของเกม
もしよろしければ。
เป็นฐานข้อมูลของเกมเนี่ย เวลาเราได้ตัวละครอะไรใหม่มาเนี่ย เราสามารถที่จะมารับของได้เลยทันทีนะครับ มันจะมีปุ่มนี้ เนี่ย มันจะรับของได้เลยเป็นพวก อี เอ็กซ์ พี แล้วก็จะมีอันนี้ครับ Scenario อันนี้คือจะเป็นพวกเนื้อเรื่องอ่ะ ก็คือทุกตัวเวลาเราได้มาเนี่ย เราจะดูเนื้อเรื่องได้เลย แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไปเพิ่มหัวใจให้น้องๆเขาเนี่ย ก็จะสามารถมาดูเพิ่มเติมได้อีก โอเคว่าเรารับของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
有望そうな子っていません？
ก็ไปทำการ summon กันที่นี่นะครับ
私に紹介していただけません。
แล้วก็ผมจะบอกว่าการ summon เนี่ย เมื่อท่านผู้ชมเข้ามาเปิดครั้งแรกครับ มันจะการันตีให้เรา สาม ดาวแน่นอน และ reroll ได้ สามสิบ ครั้งครับ และยัง save ไว้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมเอาบรรยากาศให้ดูกันละกัน พอดีอัดคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว เนี่ยครับหน้าตาของตู้จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็กดปุ่มนี้ได้เลยครับ มันจะเป็นการใช้ตั๋วเนาะเขามีตั๋วมาให้ สิบ อันครับ เสร็จแล้วก็มาดูแอนิเมชันกันหน่อยดีกว่าเนาะ ตรงนาฬิกานี้จริงๆเรากดแตะค้างไว้ได้นะ แต่อันนี้ผมไม่รู้ไง ผมแตะธรรมดามันกระดิกนิดเดียวครับ ดูแอนิเมชันหูย ติด rate ปะเนี่ย ไม่เนาะ ไม่เนาะ <laughs> โอเค แล้วมันก็จะสรุปมาแบบนี้ครับ สีรุ้งคือ สาม ดาวนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะ มันจะการันตี สาม ดาวแน่นอนนะฮะ ส่วนใครที่ขี้เกียจดูด้านขวาบนได้นะครับ มันจะ skip เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตัวไหนเรายังไม่มีเนี่ย มันจะมาแนะนำตัวด้วยนะ แบบนี้เป็นต้น คนนี้น่าจะมาจากยุคอียิปต์โบราณนะครับ น้องลิเดีย คนนี้เราได้มาฟรีๆตั้งแต่แรกเลย อ่ะนี้มาดูสามดาวกัน เป็นไง คนนี้ โอ้โห สีไวโอลินมาเลยทีเดียวเชียว ฉากเปิดตัวอลังการครับ พวกสามดาว และบางฉากนานด้วย บางคนน่ะ เปิดนานเลย ครึ่งนาทียังไม่ถึงไหนเลย โอเค ก็ตามนี้ครับ ที่ซ้ำก็กลายเป็นเศษเกลือเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะ reroll ด้านขวาล่างครับ reroll ได้นะครับ อย่างที่บอกว่า สามสิบ ครั้งนะครับ อันนี้ขอข้ามเลยแล้วกันเนาะ ทีนี้เวลาท่านผู้ชมเปิดครั้งที่สองเป็นต้นไป มันสามารถ save ไว้ได้นะครับ สมมุติผมชอบคนนี้มาก ผมจะ save ไว้ ผมกดตัวนี้ได้ครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ มันจะ save ชุดนี้เอาไว้นะครับ และถ้าเกิดท่านผู้ชม reroll ต่อครับ เซตเมื่อกี้จะไม่หายไปนะ มันยังคงอยู่นะครับ มันจะจำไว้ให้เรานะ เพราะนั้นก็ reroll ไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจนะฮะ ทีนี้ผมก็ได้ทำการเปิดกายปองอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นคนละเซตกับเมื่อกี้นะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพนะครับ และถ้าเกิดว่าผมจะเอาเซตเดิมนะครับ ไม่ใช่เซตนี้ ผมก็กดด้านล่างได้นะตรงเนี้ย อันนี้คือที่ผม save ไว้จำได้ไหม มันจะอยู่ด้านซ้ายนะ ส่วนที่เราเปิดล่าสุดจะอยู่ด้านขวา อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะเอาอันไหน หลังจากนั้นครับเราก็จะมาเปิดกระป๋องทั่วไปกันนะครับซึ่งตู้หนึ่งเนี่ยใช้ พันห้าร้อย ในการเปิดสิบใบนะครับผมแนะนำหาน้องคนนี้ก่อนเลยเป็นพระที่ยืนแถวกลางแล้วก็ค่อนข้างโหดครับเขามี barrier ด้วยฮิวหมู่ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะงั้นเดี๋ยวลองเปิดหาดูเลยกันแล้วกันนะครับผมเปิดได้สองรอบนะก่อนหน้านี้เปิดไปสามรอบแล้วอยากได้จัดไม่ได้สักที เอาล่ะเดี๋ยวผมจะกดนิดเดียวนะครับแล้วก็ขอข้ามเหมือนเดิมครับ skip ด้านขวาบนเนาะขี้เกียจดูแล้วครับมา อือหือเฮ้ยมีสามดาวตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแล้ว skip รัวๆเลยแล้วกันครับคนอื่นไม่ดูดูสามดาวอย่างเดียวสามดาว skip ไม่ได้มาใช่ไหมโอ้ใช่เลยน้องมิโคโตะใช่ครับ
ミコト様じゃ。
เออมันชื่อมิโคโตะใช่ไหมคนเมื่อกี้ใช่เลยครับผมบอกว่าอยากได้ก็มาจริงๆโอ้ยปีนี้ดวงดีจริงๆเลย
主のためにわしが力となってやろう。
แล้วก็เกมนี้มันมีการันตีด้วยนะท่านผู้ชมดูตัวนี้ครับเป็นแต้มที่เราได้จากการเปิดกระป๋องเนี่ยแหละครับถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการที่จะแลกก็คือกดตัวนี้จะสังเกตเห็นว่ามันใช้สองร้อยแต้มนั่นหมายความว่าเราเปิดยี่สิบรอบอะแล้วเราไม่ได้ไอ้พวกนี้สักทีอะเรามาแลกได้เลยนะครับตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นแล้วกันนะครับเนื่องจากตู้แรกเนี่ยผมได้ครบแล้วครับตู้นี้ก็น่าสนใจมากนะครับงั้นเดี๋ยวผมเปิดเลยกันแล้วกันนะครับ โอ้อยากได้อ่ะโหพอเป็นแอนิเมชันการใช้ skill ulti แล้วแบบว่าดูดีเลยอ่ะจัดมาครับผม skip เหมือนเดิม โอ้โหรอบนี้อย่างเค็มครับผมไม่มีสามดาวคือคือมันไม่การันตีสามดาวนะมันก็การันตีแค่สองดาวเท่านั้นครับและท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะเวลาเราเปิดกระป๋องซ้ำเนี่ยมันไม่ได้เป็นเศษของตัวละครนะครับมันจะเป็นแต้มแบบนี้และเดี๋ยวเราเอาแต้มนี้แหละครับไปใช้ในการแลกเศษของตัวละครอีกทีนึง ส่วนตู้สุดท้ายนะครับอันนี้คือมันจะฟรีวันละครั้งมันมีนาฬิกาเขาดาวอยู่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นของทั่วไปอ่ะก็อย่าลืมมากดรับด้วยกันละกันเนาะของฟรีครับไม่ค่อยมีตัวละครมันจะเป็นพวกไอทง item แล้วก็เศษตัวละครซะมากกว่าแล้วถ้าเกิดเราจะไปแลกของไปแลกที่ไหนด้านซ้ายล่างเลยครับร้านค้าครับผมเมนูแรกสุดเลยด้านล่างนะแล้วก็มันจะมีหลายแท็บนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าแท็บไหนอันนี้ไงเจอเลยอันที่สองนะครับแล้วก็แลกได้เลยครับอยากจะเล่นน้องคนไหนอัพขึ้นห้าดาวได้หมดทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าอย่าลืมมาแลกด้วยนะมันจะมีโควต้าในการแลกอยู่ด้วยครับก็แลกไปให้หมดเลยตัวไหนที่เราเล่นไหนๆก็ได้ตัวละครใหม่มาแล้วครับเราไปทำการอัปเกรดกันดีกว่าก็คือมาที่เมนูอัปเกรดได้เลยด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาน้องมิโคโตะก่อนอยู่ไหนอ่ะหุยหายากเหลือเกินเรียงตามระดับความแรดีกว่ากดด้านขวาบนได้นะฮะแล้วก็ระดับความแรจะเป็นอันสุดท้ายของคอลัมน์แรกสุดตรงนี้
よろしければ商談所有のお店でいかがですか？お安くしておき。
มันก็จะเรียงพวกสามดาวขึ้นมาก่อนนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วผมมีครบ <laughs> เดี๋ยวน้องมิโคโตะมานะฮะก็เวลาอัปเกรดเนี่ยก็จะเหมือนเกมญี่ปุ่นทั่วไปครับก็จะมีการอัปเกรดแบบใส่อุปกรณ์เข้าไปก่อนเมื่อใส่ครบเนี่ยก็จะสามารถเลื่อน rank ได้ครับก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยมันเก่งขึ้นอ่าอันนี้แหละก็ตามนี้แล้วก็ถ้าเกิดเราขาดอุปกรณ์ชิ้นไหนครับเราสามารถกดตัวรูป item ได้เลยนะมันก็จะมีบอกครับว่า drop ที่ไหนบ้างงั้นถ้าเกิดว่าเราเคยผ่านด่านสามดาวไปแล้วมัน skip ได้ถูกไหมล่ะเราก็ skip ตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะทำการไปหาทรัพยากรให้เราเลยแล้วมันก็ฉลาดด้วยนะถ้าเกิดว่าผมต้องการลงสิบเอ็ดรอบอะแล้วมันเจอ item ที่ผมต้องการตั้งแต่รอบแรกๆอะมันก็จะหยุดเลยนะมันจะไม่ทำการฟาร์มต่อนะครับสมมติว่าผมลงเนี่ยนี่ไงเห็นไหมพอพอลงเนี่ยแค่รอบเดียวมันเจอ item ที่เราต้องการมันก็จะหยุดเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นดาบสองคมก็แล้วกันบางคนอยากจะฟาร์มยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะเสียตรงนั้นครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากประหยัดพลังงานมันก็ถือว่าเป็นข้อดีไง อ่ะทีนี้เราก็เอาของเนี่ยมาใส่ให้กับน้องมิโคโตะได้แล้วเห็นไหมครับชิวๆกันไปแค่นี้เองอันนี้คือการติดตั้งอุปกรณ์เลื่อน rank นะส่วนนั้นต่อมาเป็นเลเวลนะครับอันนี้ก็ใช้ค่า อี เอ็กซ์ พี กดอันนี้ไปเลยก็ได้ครับมันก็จะตีบวกตัวของ เอ่อ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยให้มันเลเวลสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คือเลเวลของ ไอ ดี ของเรานั่นเองมันจะไม่เกินนั้นนะครับแล้วก็เลเวล skill กดตัวนี้เลยก็ได้จบไปครับก็เป็นการอัปเกรดเลเวล skill แค่นั้นแหละนะครับมันก็จะเลเวลเท่ากับตัวละครนั่นแหละส่วนอันสุดท้ายก็คือการเพิ่มดาวนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราไปแลกที่ร้านค้าจะกดตรงนี้เลยก็ได้นะมันก็จะพาไปได้เหมือนกันนอกจากนี้เกมนี้จะมีระบบจีบสาวด้วยใช่ไหมครับท่านผู้ชมกดที่บริเวณหัวใจด้านซ้ายล่างเลยก็ได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าเราเนี่ยปลดล็อกหัวใจไปเท่าไหร่แล้วเนื้อเรื่องตรงไหนยังไม่ดูก็สามารถดูเพื่อรับรางวัลได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะให้ของขวัญก็คือกดตัวนี้ มันก็จะมีบอกครับว่าน้องคนนี้เขาชอบอะไรบ้างถ้าเกิดว่าชอบแล้วแบบมีลิ้นแบบนี้นี่คือชอบมากๆนะครับถ้าเกิดว่าหน้ายิ้มคือชอบเฉยๆถ้าไม่มีรูปอะไรทั้งสิ้นก็คือเฉยๆนะครับอันนี้ก็สามารถ
あら、
มอบของขวัญให้ตรงนี้ได้เลยครับเมื่อหัวใจเพิ่มขึ้นครับนอกจากจะได้
あなたからプレゼントです。
status และเนื้อเรื่องเพิ่มเติมใช่ไหมครับมันก็จะปลดล็อกพวกข้อมูลเบื้องต้นของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนื้อเรื่องอันนี้พูดไปแล้วใช่ไหมครับเอาอย่าลืมไปดูด้วยละกันแล้วก็เสียงอ่ามีเสียงพากย์เพิ่มเติมด้วยส่วนอันนี้ก็ของขวัญให้ไปแล้วใช่ไหมครับและสุดท้ายก็จะเป็นตัวของรับรางวัลฟรีของตัวละครนี้นะอันนี้แค่ได้ปุ๊บรับฟรีเลยใช่ไหมครับแล้วก็จะมีแบบว่าเลเวลสิบห้าก็รับเพิ่มเติมได้ค่าความชอบถึงสี่ก็รับเพิ่มเติมได้อะไรเงี้ยอัปเกรดถึงสี่ดาวก็รับของเพิ่มเติมได้ ส่วนเรื่องของการจัดทีมนะครับท่านผู้ชมก็เข้ามาที่หน้าจอหลักของตัวละครก่อนเนาะแล้วก็ด้านซ้ายล่างนะครับก็จะจัดทีมตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้จัดไว้เลยเป็นทีมบ้านๆเลยนะครับก็จัดตรงนี้ก็ได้หรือว่าเวลาจะไปต่อสู้ค่อยไปจัดตรงนั้นก็ได้แล้วแต่เราแล้วก็อีกอันนึงนะคือจะเป็นระบบตัวของต้นไม้อันนี้คืออะไรคือมันเหมือนเป็นสารานุกรมตัวละครนี่แหละถ้าเกิดเรายิ่งมีตัวละครเยอะมันจะบวก status เพิ่มเติมด้วยดูด้านขวาบนเห็นไหมแล้วก็อย่าลืมมาแตะที่รูปของตัวละครที่เรามีแล้วด้วยนะมันจะสว่างขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับมันจะไปเพิ่ม status ให้ ก็ต้องสะสมไปครบๆเยอะๆก่อนนะครับแล้วก็ด้านขวาตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะมีตัวของโบนัสด้วยเห็นไหม เนี่ยผมสะสมธาตุนี้นะครับธาตุสีเขียวเนี่ยได้ห้าคนแล้วเห็นไหมครับมันก็จะมี status เพิ่มเติมตรงนี้ด้วย ตัวระบบเสริมอื่นๆของเกมนี้นะครับจะมีเล้านะครับอันนี้นี่นี่เล้านะฮะเล้านี่คือที่อยู่ของตัวละครนั่นเองครับเราสามารถที่จะวางของตกแต่งไว้ในบ้านได้นะครับวิธีการวางก็คือด้านขวาสุดแล้วคำถามคือมันได้มาได้ไงใช่ไหมเล่นไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆมันจะมีแจกมาให้เป็นระยะระยะนะครับผมไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรเลยเขาแจกมาอย่างเดียวเลยเนี่ยก็แค่นี้แหละแล้วก็แตะเสร็จปั๊บแล้วก็เลือกครับว่าจะวางตรงไหนอะไรยังไงหมุนเหมือนอะไรก็ได้นะดูด้านขวาล่างเห็นป่ะจะหมุนจะอะไรก็สามารถทำได้นะครับแค่นี้แหละนะแล้วก็บางสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันให้ของเลยเห็นไหมครับเป็น
よろしければ、商談所有のお店でいかがですか？お安くしておきます。昼食はもう済ませましたか？
อี เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ยอย่าลืมมากดรับเลยนะ ส่วนอีกอันนึงนะครับที่เป็นรูปน้องหัวสีชมพูนี่นะครับอันนี้ก็คือการเอาตัวละครมาไว้ที่นี่นั่นแหละนะครับแล้วก็ติ๊ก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 ได้เลยว่าเราจะเอาใครมายืนอยู่ในนี้บ้างนะครับ
こうして仲間と一緒にいる時間というのもいいものですね。
แต่ผมก็ไม่เห็นว่ามันทำอะไรได้นะก็คือมันมายืนเฉยๆอ่ะไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการที่จะให้ของขวัญอ่ะเราสามารถให้ตรงนี้เลยก็ได้นะจะได้ไม่ต้องไปที่หน้าตัวละครไงอันนี้เคยเป็นตัวละครที่เราชื่นชอบอยู่แล้วใช่ไหม
お昼ご飯の時間ですか。今は読書をしていたい気分です。修道女としての修行には
อ่ะอย่างเช่นน้องคนนี้ก็แล้วกัน
静かな場所が最適なのですよ。
โรลี่หัวขาวเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็ให้ของขวัญตรงนี้ได้เลยก็สะดวกดีเหมือนกัน
店でいかがですか？
ส่วนอีกระบบหนึ่ง Circle นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นระบบ
お安くしてお
clan นั่นแหละนะครับ ก็ไปหา clan อยู่ให้เรียบร้อยกันละกัน ซึ่งมันสามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่งเลยคือแชทหากันได้นะครับใน clan นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสามปุ่มอยู่ด้านซ้ายล่าง ปุ่มแรกเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวละครเนี่ยมาฝากไว้ที่นี่ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีรางวัลให้เราด้วยนะ แต่อาจจะ test ให้ดูไม่ได้เพราะว่า clan ผมมีกันอยู่สองคนอะไรเงี้ย อ่า มันก็เอ่อว่างๆก็เอาตัวละครมาฝากไว้ก็แล้วกันและอันที่สองเนี่ยคือจะเป็นตัวของการแลกเปลี่ยนไอเทมครับ อันนี้คือผมเนี่ยกดแลกของไว้ ถ้าเกิดว่าคนใน clan เราเนี่ยมีของต้องการจะแลกนะครับ ตามที่ผมระบุไว้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะมากดได้นั่นเอง มันก็จะมีไอเทมให้เราแลกในระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่แลกได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนนั้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นรายชื่อสมาชิกนั่นเองครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการที่จะออกจาก clan ก็คือกดตัวนี้นะฮะ แล้วกดตัวนี้แค่นั้นแหละ มันจะมีเขาดาวด้วยนะ ห้าวิถึงจะกดได้ จบแล้วนะครับ ระบบ clan มีแค่นี้ครับ
お昼、
ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ
もしよろしければ、
เอาล่ะทีนี้ก่อนจากลากันไปครับ
商談所有のお店でいかがですか？
เดี๋ยวเรามาดู setting กันบ้างดีกว่านะครับก็ถ้าเกิดจะเปลี่ยนสาวๆมายืนตรงนี้ครับ
お安くしておきますよ。
ท่านผู้ชมดูด้านซ้าย ข้างๆรูปลูกตาเนี่ยมันเป็นรูปเนี่ยไม่รู้อธิบายว่าไง เออ ตรงนี้ตรงเนี้ย เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับก็เราสามารถเลือกได้สามปุ่มเลย
こんにちは。お昼、
ปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นตัวละคร
もしよろしければ、
อันนี้ก็แล้วแต่เราก็เลือกเลือกเอานะครับ
商談所有のお店でいかがですか？
แล้วก็เนื่องจากตัวละครอ่ะมันมันแบ่งเป็นเหมือนกับตามยุคอ่ะ
お安くしておきますよ。
อันนี้คือเป็นอียิปต์โบราณใช่ไหมถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนเป็นยุคอื่นก็สไลด์เอานะ ด้านบนเห็นไหมมันสไลด์ได้นะครับเผื่อบางทีแบบเฮ้ยทำไมตัวที่เราชอบหาไม่เจอวะ คือมันอยู่คนละมันอยู่คนละยุคกันอะไรเงี้ย ก็คือมาหมุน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 ดูได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเอาใครลงมาเนี่ยเราก็กดปุ่มสีขาวนะครับ มันจะมีให้เราเลือกครับว่าจะเอาแบบอิริยาบถไหน คือบางตัวละครมันมี costume ไง ถ้าเกิดพวกสามดาวมาเนี่ยมันจะมีสองชุดแบบนี้เลย อันนี้ก็แล้วแต่เราเปลี่ยนชุดหน่อยกันแล้วกันเป็นชุดนี้แล้วกันนะ ก็แค่นี้แหละครับ ก็จะมายืนตรงนี้แล้ว
こんにちは。
ส่วนอีกสองอันนะครับ
お昼、
ก็คือจะมีฉากหลังแต่อันนี้ต้องเล่นไปไกลหน่อยถึงจะมีนะครับอันนี้ก็ใส่แบบบ้านๆไปก่อนกันแล้วกันนะ
もしよろしければ、商談所有のお店でいかがですか？
โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะไปดูผลลัพธ์ที่เราตั้งไว้ก็ด้านซ้ายบนแค่นั้นแหละนะครับก็จะมายืนเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรเรียบร้อย
こんにちは。お昼、もしよろしければ、こんにちは。お昼、もしよろしければ、
ส่วน setting ของเกมนี้นะครับมันจะแอบอยู่ด้านขวาบนนะครับ
商談所有のお店でいかがですか？
ที่เป็น
お安くしておきますよ。
รูปกลมๆด้านขวาบนสุดเลยของหน้าจอนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีสองอันที่น่าสนใจ อันแรกคือตรงกลางเลยก็คือการตั้งค่านั่นเอง จะเห็นว่ามันมีการตั้งค่าตัวของแอนิเมชันด้วย ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยขี้เกียจดูสามารถปิดได้นะ หรือเราจะดูแบบหนึ่งวันโชว์หนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเปิดตลอด อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับทำได้หมดทำได้หมดนะครับ ส่วนเรื่องของกราฟิกนะครับ ก็จะมีปรับแค่บางส่วนเท่านั้นเดี๋ยวพาไปดูมันอยู่อันแรกสุด อันนี้คือปรับเสียงครับ สไลด์ลงมาด้านล่าง อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของ frame rate เอฟ พี เอส นั่นเอง แล้วก็อันนี้คือความคมชัดคุณภาพกราฟิก อันนี้คือสูงสุด อันนี้ก็แล้วแต่มือถือท่านผู้ชมจะไหวหรือเปล่านะครับ ส่วนอีกอันนึงที่สำคัญสำคัญเลยคือการเซฟ ไอ ดี ย้ายไปเล่นเครื่องอื่นนั่นเอง ตามสไตล์เกมญี่ปุ่นนะฮะ เราเล่นเสร็จแล้วเนี่ย เปิดกระป๋องเสร็จแล้วต้องการจะเซฟ ไอ ดี ก็คือเข้าที่นี่นะครับ และก็จะสังเกตได้ว่าเกมนี้เนี่ยทำได้ทั้งสองวิธีเลยก็คือการล็อกอินผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ หรือจะใช้แบบการเซฟรหัสสร้าง ไอ ดี แบบเกมญี่ปุ่นดั้งเดิมก็ทำได้ ข้างล่างนี่ขอข้ามไปไวๆแล้วกัน เนื่องจากไม่มีอะไรอ่ะ ก็แค่คลิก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 ล็อกอินแค่นั้นอะจบนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะสร้างรหัสก็คือกดตัวนี้ เสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ใส่ password ให้ตรงกันนะครับ แปดถึงยี่สิบ ตัวอักษรครับ ให้มีตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยตัวเลขด้วยปนๆกันไปนะครับ ก็ใส่ให้เหมือนกันทั้งคู่แล้วกดโอเคเท่านั้นเองครับ เมื่อเราใส่ถูกต้องนะครับ มันจะให้ตัวของ ไอ ดี มานะครับ ท่านผู้ชมต้องจำไว้ทั้งคู่นะ อันนี้คือ ไอ ดี ของเรานะครับ แล้ว password ก็คืออันนี้เขาเซ็นเซอร์ไว้ไม่มีอะไรนะครับ เราตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วมันสามารถ reset password ได้นะ ก็คือกดตัวนี้แหละ มันก็จะทำให้เราเนี่ยทำการ reset password ได้เผื่อเราต้องการใส่ password ใหม่นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการสร้าง ไอ ดี นะ ส่วนการใส่รหัสนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมโหลดมาเล่นอีกเครื่องนึงแล้วด้านขวาบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ยังไม่ต้องเข้าไปในเกมนะ กดเสร็จแล้วนะครับ กดตัวนี้ต่อเลยนะครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างคล้ายๆเมื่อกี้มาเลยเห็นไหมครับ ก็คือการล็อกอินด้วยโซเชียลจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรกดปุ๊บ มันก็ทำการผูก ไอ ดี ให้ แล้วก็การใส่ ไอ ดี Password ตามสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิมจะอยู่ปุ่มบนสุดเลยท่านผู้ชมก็ใส่ ไอ ดี ที่มันให้มาแล้วก็ password ที่เราตั้งแล้วกดโอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการย้าย ไอ ดี ครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเกม Yggdra Resonance นะครับก็ขอรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ ใครคิดถึงก็กลับมาได้ครับ